สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ การปลูกแตงโมสามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคและทุกฤดูกาลค่ะ เพราะใช้เวลาตั้งแต่ระยะเริ่มปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวใช้เวลาน้อยเพียง สอง เดือนเท่านั้น สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจัดจำหน่ายได้ สร้างรายได้จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งชนิดของแตงโมในตลาดประเทศไทยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตามลักษณะของการใช้งานและความนิยมของผู้บริโภค กลุ่มหนึ่ง ทรงกลมรี เนื้อแดง ผลขนาดใหญ่ สี่ถึงหก กิโลกรัม ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ของตลาดในประเทศ เนื่องจากแตงโมทรงนี้ให้เนื้อเยอะ ทำชิ้นสวย รถเข็นผลไม้นิยมใช้ ก็อย่างเช่น แตงโมซอนญ่าพลัส และแตงโมทัมอัพค่ะ กลุ่มสอง ทรงหมอนยาว เนื้อแดง ขนาดผล ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัม มีความนิยมที่ร้อยละ ยี่สิบเจ็ด จุดเด่นอยู่ที่ทนในการขนส่ง ขนส่งได้ไกล แต่แตงโมทรงนี้หน้าเนื้อจะแคบกว่า การทำชิ้นแบ่งขายจะไม่นิยมเท่ากับทรงกลมรี แต่มีรสชาติที่ดี เนื้อกรอบ หวานฉ่ำ เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ชอบแตงโมที่มีความหวาน รสชาติเข้มข้น ก็อย่างเช่นแตงโมเมย่าค่ะ กลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มแตงโมทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการความหลากหลาย ใช้เป็นของฝากอย่างเช่นไร้เมล็ด เนื้อเหลือง ผิวเหลือง หรืออื่นๆ ความนิยมในตลาดอยู่ที่ร้อยละสาม ซึ่งเป็นกลุ่มที่มาช่วยเพิ่มมูลค่าในตลาดแตงโมของประเทศไทยค่ะ รู้หรือไม่คะ แตงโมไทยสามารถคว้ารางวัลระดับโลก รางวัลที่ได้นั่นก็คือ รางวัลสายพันธุ์ดีเยี่ยมระดับภูมิภาค หรือรางวัล All America Selection Regional Winner จากสถาบัน All America Selection หรือ เอ เอ เอส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ จากการพัฒนาสายพันธุ์แตงโม Century Star แตงโมไร้เมล็ดสายพันธุ์ใหม่ของบริษัทเจียไตจำกัด ที่ชูเอกลักษณ์ที่จุดสีเหลืองคล้ายพระจันทร์และดวงดาวบนผิวของแตงโมที่มีสีเขียวเข้มซึ่งเป็นลักษณะแตงโมที่หาได้ยากในท้องตลาดค่ะ และเกษตรกรถือว่าเป็นสิ่งนำโชค เป็นคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งหาได้ยากและก็มีราคาสูง นอกจากนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของการเพาะปลูกที่ง่าย ต้นแข็งแรง ทนต่อโรค และสามารถปรับตัวเข้ากับแต่ละพื้นที่เพาะปลูกได้ดี และในส่วนของผลิตผลนะคะ ก็มีรูปทรงที่สวย รสชาติอร่อย หวานฉ่ำ เนื้อแน่นกรอบ สีแดงสด และก็ไร้เมล็ดด้วยค่ะ นอกจากนี้เจียไตยังได้พัฒนาและปรับปรุงเมล็ดพันธุ์แตงโมเจียไตที่เกษตรกรนิยมปลูกมีด้วยกัน สาม สายพันธุ์ค่ะ นั่นก็คือซอนญ่าพลัส เมย่า และก็ทัมอัพ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแตงโมซอนญ่าพลัสกันค่ะ ที่ได้รับความนิยมจากเกษตรกรผู้ปลูกแตงโม ด้วยผลแตงโมที่มีรูปทรงกลมรี เนื้อสีแดงสดใส รสชาติหวานชื่นใจ เนื้อกรอบ ผิวของผลเป็นลายคริมสันแท้ เปลือกบาง เนื้อเยอะ เมล็ดน้อย ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของแตงโมพันธุ์นี้ ที่สำคัญนะคะ ปลูกง่าย ทำกำไรดี เพราะปัจจุบันตลาดมีความต้องการสายพันธุ์นี้สูงมาก น้ำหนักผลเฉลี่ย สี่ถึงหก กิโลกรัมค่ะ
ซอนญ่าพลัสของเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีการเพาะปลูกที่ง่ายขึ้นนะครับมีการเพาะปลูกได้กว้างขึ้นนะครับมีการปรับตัวได้ในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีอายุเก็บเกี่ยวที่สั้นลงนะครับปลูกได้ในดินและสภาพอากาศที่หลากหลายผลผลิตเกรด เอ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นเจียไตยังมีการพัฒนาสายพันธุ์แตงโมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มุ่งหวังที่จะขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดแตงโมทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ด้วยรูปลักษณ์ที่ผลใหญ่และเนื้อแดงอร่อยกรอบจึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมซอนญ่าพลัสถึงติดอันดับหนึ่งในตลาด ขอบคุณที่รับชมรายการเกษตรนิวเจนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ